ส่องโพสต์แซบแมทภีรนีย์หลังเจอกระแสข่าวลือสนั่นเลิกไฮโซสงกรานต์ กลายเป็นประเด็นร้อนฉ่ากรณีเพจดังออกมาเผยว่าหนุ่มสงกรานต์ควงสาวมอม้าน้ำแดงไปกินน้ำเต้าหู้ร้านดัง ก่อนที่ชาวเน็ตจะโยงไปหาสาวมายณภัสสิที่มีรูปไปตีกอล์ฟด้วยกัน ซึ่งเรื่องนี้ยังไม่มีการฟันธงว่าจริงหรือไม่ ซึ่งต่อมาข่าวบันเทิงช่อง 8 พิธีกรเปิดเผยว่า เพื่อนตนเจอแมทและไฮโซพกที่ผับด้วยกันจริงๆ รวมทั้งไถส่องไอจีก็เห็นทั้งคู่ออกกำลังกายในยิมเดียวกัน แม้จะไม่มีรูปคู่ แต่ก็ดูรู้ว่าที่เดียวกัน แต่ทั้งคู่จะไปเที่ยวด้วยกันก็ไม่แปลก เพราะทั้งแมทและไฮโซพกออกมาบอกแล้วว่าเป็นเพื่อนกันมานานมาก พร้อมเผยข้อมูลเด็ดอ้างว่าเพื่อนของเธอเพิ่งเจอหนุ่มสงกรานต์กับสาวอื่นที่ไม่ใช่แมท สาวคนนี้เป็นดาราเหมือนกัน เคยเล่นซีรีส์อายุสัก 30 ปี แต่ก่อนภาพลักษณ์ใสๆ แต่ตอนนี้เปลี่ยนแนวเป็นสาวแซ่บแล้ว และมีชื่อย่อมอม้าที่ไม่ใช่แมทภีรนีย์ ส่วนความสัมพันธ์ของสงกรานต์กับสาวคนนี้คืออะไร คงต้องรอเจ้าตัวออกมาเคลียร์เอง ล่าสุดสาวแมทภีรนีย์ก็ได้เคลื่อนไหวท่ามกลางข่าวลือการเลิกราเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ล่าสุดได้โพสต์ภาพระบุข้อความว่า พี่อย่ากระพริบตาแรงหนูหนาว นอกจากนี้ยังมีกระแสข่าวจากวงในว่าสาวแมทนั้นก็ยังไปไปมามาที่บ้านของฝ่ายชาย โดยข้าวของอะไรก็ยังอยู่ ส่วนเรื่องร้านไอติมก็ยังทำอยู่ ฝ่ายชายเองมีท่าทีพยายามจะพาสาวคนใหม่เข้ามา แต่เหมือนทางครอบครัวจะไม่อยากรับรู้แล้ว โดยขอเป็นแอปและแมทเท่านั้นที่ครอบครัวยินดีให้มาได้